หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของอเมริกาอีกครั้งก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายระหว่างประเทศมากมายซึ่งสร้างความกังวลให้กับหลายชาติในยุโรปเองมีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศที่เปลี่ยนไปของอเมริกาชาติในยุโรปพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากรัสเซียในขณะที่ชาติพันธมิตรที่มีความสำคัญและแข็งแกร่งอย่างอเมริกาในยุคสมัยของโดนัลด์ทรัมป์ดูเหมือนกับว่าจะไม่ได้ใส่ใจกับปัญหาของยุโรปมากนักหากว่าไม่ได้ผลประโยชน์ตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อซึ่งบางชาติในยุโรปเห็นว่าหากยังคงพึ่งพาอาวุธจากอเมริกาต่อไปเมื่ออเมริกาได้เปลี่ยนแปลงนโยบายต่างประเทศยุโรปต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากในอนาคตดังนั้นยุโรปควรจะพึ่งพาตนเองมากขึ้น มีข่าวว่าประธานาธิบดีของฝรั่งเศสได้เสนอให้ชาติในยุโรปหันมาใช้อาวุธในยุโรปมากขึ้นเลิกล้มความสนใจที่จะซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot และหันมาจัดหาเครื่องบิน Rafale และระบบป้องกันภัยทางอากาศ SAMP/T ของฝรั่งเศสโดยจุดประสงค์ของการนำเสนอดังกล่าวก็คือผู้นำของฝรั่งเศสต้องการให้ยุโรปพึ่งพาตนเองมากขึ้นเพื่อให้ความมั่นคงของยุโรปไม่ถูกสั่นคลอนเมื่ออเมริกาเปลี่ยนรัฐบาลหรือเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆนอกจากนั้นยังเป็นการส่งเสริมการจ้างงานและส่งเสริมอำนาจปกครองตนเองของชาติในยุโรปโดยผู้นำฝรั่งเศสยืนยันว่าสามารถสร้างเครือข่ายป้องกันประเทศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ทั่วยุโรปโดยไม่ต้องยึดติดกับอาวุธจากอเมริกาและหากมีการผลิตอาวุธของฝรั่งเศสจำนวนมากต้นทุนและราคาต่อหน่วยจะลดลง หลายปีที่ผ่านมาชาติในยุโรปโดยเฉพาะสมาชิกเนโตสนใจเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า จากอเมริกาโดยความสามารถสเตลท์ของมันเป็นที่ดึงดูดความสนใจแต่ผู้นำฝรั่งเศสมองว่าเครื่องบิน Rafale ของฝรั่งเศสเป็นตัวเลือกที่ไม่ด้อยกว่าแม้ว่าจะไม่มีความสามารถสเตลท์สมบูรณ์แบบแต่ก็สามารถชดเชยจุดด้อยได้ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์ทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์นอกจากนั้นยังมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการที่ต่ำกว่าส่วนระบบป้องกันภัยทางอากาศ SAMP/T ที่ฝรั่งเศสและอิตาลีได้พัฒนาร่วมกันได้พิสูจน์ตนเองแล้วในสมรภูมิยูเครนนอกจากนั้นยังมีราคาที่ถูกกว่าและบำรุงรักษาง่ายกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot ของอเมริกาซึ่งเมื่อข้อเสนอของผู้นำฝรั่งเศสถูกเปิดเผยออกไปสู่สาธารณะก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยฝ่ายที่เห็นด้วยมองว่าเงินของผู้คนในยุโรปก็ควรจะอยู่ในยุโรปไม่ควรรั่วไหลไปยังอเมริกาส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมองว่าเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ประเทศที่สามารถบรรลุข้อตกลงในการจัดหาเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินยุคที่ ห้า จะหันหลังกลับมาใช้เครื่องบินรบที่ด้อยกว่า นอกจากนั้นระบบป้องกันภัยทางอากาศ SAMP/T แม้ว่าจะถูกยอมรับในเรื่องประสิทธิภาพ แต่ระยะยิงของมันก็สู้ Patriot ไม่ได้ นอกจากนั้นในปัจจุบันหลายชาติในยุโรปมีอาวุธจากอเมริกาประจำการอยู่เป็นจำนวนมาก หากจะจัดหาอาวุธจากแหล่งอื่นเพิ่มเติม การประจำการด้วยอาวุธจากหลายแหล่ง จะทำให้เกิดความซับซ้อน และส่งผลกระทบต่อการประสานงาน และการบูรณาการทำงานร่วมกันของอาวุธเหล่านั้น แต่ก็เห็นด้วยในประเด็นที่ว่ายุโรปควรพึ่งพาตนเองมากขึ้น ในขณะนี้การถกเถียงของผู้คนจำนวนมากก็ยังคงดำเนินต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซเชียลมีเดีย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนโยบายระหว่างประเทศของอเมริกา ที่สั่นคลอนความสัมพันธ์และความร่วมมือต่างๆกับชาติพันธมิตรไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว เช่น กรณีของไต้หวัน ครั้งหนึ่ง อเมริกาเคยหันไปสานสัมพันธ์กับจีน และหันหลังให้กับไต้หวัน ในเวลานั้นไต้หวันไม่สามารถจัดหาอาวุธจากอเมริกาได้ ทำให้ความมั่นคงของไต้หวันอยู่ในความเสี่ยง ในเวลานั้นไต้หวันไม่มีทางเลือกมากนัก พวกเขาจึงตัดสินใจพัฒนาเครื่องบินรบด้วยตนเอง โดยได้รับความช่วยเหลือจากอเมริกาในการพัฒนาเครื่องบินดังกล่าวอย่างจำกัดมาก ซึ่งเครื่องบินดังกล่าวก็คือ เอฟ ซี เค หนึ่ง นั่นเอง ซึ่งการที่จะลดปัญหาที่อาจเกิดขึ้น หากว่าอเมริกาได้เปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆนั้น มีอยู่หลายวิธี หลายชาติใช้วิธีการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด โดยการพัฒนาอาวุธด้วยตนเอง หรือบางชาติเลือกที่จะจัดหาอาวุธจากหลายแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นจากทั้งอเมริกา ยุโรป และรัสเซีย เนื่องจากพวกเขามองว่าการพึ่งพาอาวุธจากแหล่งเดียว อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติในภายหลัง แต่วิธีการนี้ก็ส่งผลเสียที่ร้ายแรงนั่นก็คือ ความซับซ้อน หรือการเข้ากันได้ของอาวุธเหล่านั้น เมื่ออาวุธเหล่านั้นต้องทำงานร่วมกัน นอกจากนั้นอาวุธไม่ใช่สินค้าทั่วไป การจัดหาขึ้นอยู่กับการเมือง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กฎหมาย และรายละเอียดมากมาย บางชาติดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยการค้าอาวุธ ดังนั้นการที่จะจัดหาอาวุธจากบางประเทศจึงเป็นเรื่องยากและซับซ้อนอย่างมาก